Xin chào สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องเหงียนฟูจ่องกับบทบาททางการเมืองของเวียดนามจะเป็นยังไงนั้น เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
เริ่มกันที่ชีวประวัติโดยสังเขปของท่านเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเหงียนฟูจ่องค่ะ
ชีวประวัติโดยสังเขปของเหงียนฟูจ่อง เหงียนฟูจ่องเกิดที่เมืองฮานอยในปี 1944 เมื่อถึงวัยหนุ่ม ท่านได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนมัธยมเหงียนจ่าเถียว ในระหว่างปี 1957 ถึงปี 1963 นอกจากนี้ยังได้ทำการสอนหนังสืออ่านออกเขียนให้กับชุมชนหลังเลิกเรียน จึงเป็นที่รู้จักในความเรียบง่ายและการเข้าถึงประชาชน ท่านมีโอกาสได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกพรรคในปี 1967 ด้วยวัยเพียง 23 ปี ซึ่งเวียดนามเหนือที่เป็นถิ่นกำเนิดของท่านณขณะนั้น ก็ได้พัฒนาและดำเนินการเมืองการปกครองไปตามแบบสังคมนิยม เส้นทางการเมืองของเหงียนฟูจ่อง ท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม ดำรงตำแหน่งประธานประเทศ ดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภา และได้ดำรงตำแหน่งสำคัญระดับชาติอยู่เรื่อยมา และในที่สุดเหงียนฟูจ่องได้เสียชีวิตลงในวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2024 ด้วยวัย 80 ปี
บทบาททางการเมืองของเหงียนฟูจ่องนะคะ ที่ได้เข้ามาทำตั้งแต่สมัยท่านที่ยังเป็นวัยหนุ่มจนถึงวัยชรานะคะ ท่านก็ได้ปฏิบัติหน้าที่หลายตำแหน่งจนได้ไต่เต้าขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามค่ะ ซึ่งดิฉันนะคะจะเรียงไทม์ไลน์การปฏิบัติหน้าที่ของท่านดังต่อไปนี้ค่ะ
เหงียนฟูจ่องได้เข้าเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม ปี 1967 ต่อมาในเดือนธันวาคม ปี 1997 เหงียนฟูจ่องได้รับคัดเลือกให้เป็นสมาชิกกรมการเมืองพรรค และเป็นสมาชิกกรมการเมืองพรรคอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยที่ 8 ถึงสมัยที่ 13 ในเดือนสิงหาคม ปี 1999 เหงียนฟูจ่องอยู่ในคณะกรรมการกรมการเมืองพรรคและคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม ต่อมาในเดือนมิถุนายน ปี 2006 ถึงเดือนกรกฎาคม ปี 2011 เหงียนฟูจ่องได้ดำรงตำแหน่งประธานสภาแห่งชาติสมัยที่ 11 ถึงสมัยที่ 12 และในขณะเดียวกันปี 2011 ท่านยังได้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามสมัยที่ 10 จนถึงสมัยที่ 13 และต่อมาตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี 2018 จนถึงเดือนเมษายน ปี 2021 ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม ประธานประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม หรือที่เราเรียกกันว่าประธานาธิบดี และประธานสภากลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติ
ผลงานที่โดดเด่นของเหงียนฟูจ่องที่สร้างไว้แก่ประเทศเวียดนาม การเมืองระหว่างประเทศซึ่งเป็นยุคสมัยที่มีการยกระดับบทบาทของเวียดนามขึ้นสู่เวทีโลก นโยบายการต่างประเทศและการทูตเรียกว่าการทูตแบบไผ่ลู่ลม ซึ่งเน้นความยืดหยุ่นและความมั่นคง ส่งเสริมความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ เช่น จีน สาธารณรัฐอเมริกา เป็นนโยบายที่เปิดกว้างต้อนรับทุกขั้วอำนาจต่างๆ และเวียดนามกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการต้อนรับผู้นำของมหาอำนาจที่มาเยือนเวียดนาม นอกจากนโยบายการต่างประเทศแล้ว ภายใต้การนำของเหงียนฟูจ่อง โลกได้เห็นเวียดนามในฐานะประเทศที่มีการเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว มีนโยบายต่างประเทศในแนวปฏิบัตินิยม และเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดจากนโยบายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในปี 2017 เหงียนฟูจ่องได้ดำเนินนโยบายปราบปรามการทุจริตอย่างรุนแรงในแบบที่จีนทำภายใต้ชื่อนโยบายเตาหลอมที่ลุกโชน หลังจากการเสียชีวิตของเหงียนฟูจ่องทำให้เวียดนามต้องหาผู้นำคนใหม่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งต่อ คือโตเลิม ซึ่งการขึ้นมาดำรงตำแหน่งของผู้นำคนใหม่ดังกล่าว ไม่ได้เกิดความเปลี่ยนแปลงแบบสุดโต่งครั้งใหญ่ เพราะการทำงานของโตเลิมคือ การสานต่อหรือการรับเอานโยบายของเหงียนฟูจ่องเข้ามาทำต่อ
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเวียดนามกับประเทศมหาอำนาจในสมัยเหงียนฟู้จ่อง การเข้ามามีบทบาทของมหาอำนาจในช่วงที่สมัยเหงียนฟู้จ่องดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ได้กำหนดแนวทางการต่างประเทศของเวียดนามให้เป็นแบบ Bamboo Diplomacy ซึ่งเน้นความยืดหยุ่นแข็งแกร่งและรักษาสมดุลระหว่างชาติมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยจะแบ่งหัวข้อในการศึกษาดังนี้นะคะ
1นะคะ ความสัมพันธ์ของเวียดนามกับจีน จีนและเวียดนามเป็นเพื่อนบ้านสังคมนิยมที่เชื่อมต่อกันด้วยภูเขาและแม่น้ำ และเป็นชุมชนที่มีอนาคตร่วมกัน ซึ่งมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ จีนนะคะถือว่าเวียดนามมีความสำคัญเป็นอันดับแรกในการทูตในระดับประเทศเพื่อนบ้าน และพร้อมที่จะทำงานร่วมกับเวียดนาม เพื่อประสานความไว้วางใจทางการเมืองซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่องค่ะ อีกทั้งประเทศจีนนะคะเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดและเป็นพันธมิตรทางอุดมการณ์ของเวียดนาม เนื่องจากทั้งสองประเทศปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์ จากความพยายามของทั้งสองฝ่าย ความสัมพันธมิตรภาพ ความร่วมมือในทุกด้านระหว่างสองประเทศในเวลาที่ผ่านมาได้รับการทำรงและมีการก้าวพัฒนาใหม่ด้วยค่ะ หลังจากการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามสมัยที่ 13 นะคะ ก็ได้มีการเสนอแนวทางผลักดันความสัมพันธ์ระหว่างสองพรรคและสองรัฐอย่างมีเสถียรภาพ เข้มแข็งและยั่งยืน โดยแบ่งออกเป็น 2 ด้านดังนี้ค่ะ ด้านเศรษฐกิจและการค้า จีนยังคงเป็นหุ้นส่วนการค้ารายใหญ่ที่สุด ส่วนเวียดนามเป็นหุ้นส่วนการค้ารายใหญ่ที่สุดของจีนในอาเซียนและอันดับ 6 ของโลก 2. ด้านการลงทุน จีนเป็นหนึ่งนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดในเวียดนาม โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมการผลิตและโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ความร่วมมือในการป้องกันและรับมือการแพร่ระบาดของโควิด-19 อย่างไรก็ตาม เวียดนามและจีนมีความร่วมมือที่แน่นแฟ้นในด้านเศรษฐกิจ การค้า และโครงสร้างพื้นฐาน แต่ก็ยังมีข้อขัดแย้งด้านอธิปไตยและความมั่นคง เรื่องของทะเลจีนใต้ โดยจีนอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ส่วนใหญ่ แต่ในสมัยเหงียนฟู้จ่อง เวียดนามพยายามรักษาสมดุลระหว่างการใช้ประโยชน์จากจีนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติ โดยไม่ให้จีนมีอิทธิพลมากเกินไป ความสัมพันธ์ของเวียดนามกับสหรัฐอเมริกา ความร่วมมือของสหรัฐอเมริกาในเวียดนามแม้ว่าทั้งสองเคยเป็นศัตรูกันในสงครามเวียดนาม แต่หลังจากการฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตในสมัยเหงียนฟู้จ่อง ความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยผู้นำทั้งสองประเทศได้อนุมัติแถลงการณ์ร่วมที่จะยกระดับความสัมพันธ์เวียดนามสหรัฐขึ้นเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ในทุกด้านเพื่อสันติภาพ ความร่วมมือ และการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยความสัมพันธ์หุ้นส่วนนี้อยู่บนพื้นฐานการให้ความเคารพหลักการขั้นพื้นฐานที่กำหนดแนวทางความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศในเวลาที่ผ่านมา โดยเวียดนามชื่นชมและให้ความสำคัญต่อคำยืนยันของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการสนับสนุนประเทศเวียดนามที่แข็งแกร่ง โดยแบ่งออกเป็น 3 ด้านดังนี้ ด้านเศรษฐกิจและการค้า ในประเทศเวียดนาม สหรัฐอเมริกาเป็นคู่ค้ารายใหญ่อันดับที่ 2 ของเวียดนามรองจากจีน เป็นตลาดสำคัญสำหรับสินค้าส่งออก เช่น อิเล็กทรอนิกส์ สิ่งทอ และอาหารทะเล ทั้งยังเป็นแหล่งลงทุนที่สำคัญ ด้านความมั่นคงและการทหาร ประเทศเวียดนามมีนโยบายไม่เข้าร่วมพันธมิตรทางทหาร แต่ได้กระชับความร่วมมือทางความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกาเพื่อถ่วงดุลอำนาจของจีนในภูมิภาค ด้านเทคโนโลยีและพลังงาน บริษัทสหรัฐอเมริกาลงทุนในโครงการพัฒนาชิปเซ็ตและ AI ในเวียดนาม มีความร่วมมือในการพัฒนาอุตสาหกรรมดิจิทัลและป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ อย่างไรก็ตาม จุดเปลี่ยนสำคัญในปี 2023 เหงียนฟู้จ่องเป็นผู้นำเวียดนามคนแรกที่ยกระดับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาสู่หุ้นส่วนยุทธศาสตร์แบบครอบคลุม ที่แสดงให้เห็นว่าเวียดนามต้องการรักษาสมดุลไม่ให้จีนมีอิทธิพลมากเกินไปในภูมิภาค สรุปนะคะ เรื่องราวบนเส้นทางทางการเมืองของเหงียนฟู้จ่อง ตลอดระยะเวลาในวัย 80 ปี ท่านได้ดำรงตำแหน่งสำคัญระดับชาติอยู่เรื่อยมา เป็นที่รู้จักในผู้นำที่มีความเรียบง่ายและการเข้าถึงประชาชน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเหงียนฟู้จ่องได้ดำรงตำแหน่งดังกล่าว ท่านอุทิศตนอย่างยิ่งใหญ่ต่อภารกิจของชาติ จึงกลายเป็นบุคคลสำคัญอีกคนที่น่าเคารพนับถือ และเป็นที่ยกย่องสรรเสริญของประชาชนชาวเวียดนาม เหงียนฟูจ่องได้สร้างผลงานโดดเด่นไว้ให้แก่ประเทศเวียดนามอย่างนโยบายการต่างประเทศ ที่ใช้กลยุทธ์ด้านการทูตที่เรียกว่าไผ่ลู่ลม ซึ่งนำไปสู่การยอมรับของนักการทูตระหว่างประเทศหลายคน
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอของพวกเราในวันนี้ วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ